สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสิบอันดับเคสที่ใส่ที่บ่อย ใส่บ่อยที่สุดนะเออที่ใส่ที่บ่อยคืองงปะจะมารีวิวเซตแรกนะคะก็จะเป็นเคสแบบว่าเคสใสเคสขาวเคสสีชมพูนะคะก็ประมาณนี้เลยเริ่มจากอันแรกนะคะก็จะเป็นลายแบบเอออะไรอะกาดปะประมาณนี้นะคะลายที่สองนะคะก็จะเป็นแบบว่าน่ารักคิคุอโนเนะมากคือแบบอันนี้น่ารักสุดอันที่สองนะคะอันที่สามนะคะก็จะเป็นเคสใสนะคะอันที่สี่นะคะก็จะเป็นเคสลายเชอรี่อันนี้คือแบบโฮโลแกรมด้วยเห็นปะนี่เป็นไงล่ะเล่นกล้องเล่นอะไรอันที่ห้านะคะก็จะเป็นเลดคูดเนอะเออสีลมชุมรูพูนะคะน่ารักมากอันนี้ได้มาในราคาสิบเก้าบาทนะคะจาก Shopee มาเซตที่สองกันนะคะจะเป็นแบบว่าสีดำทะมึนเนาะเออสีดำทะมึนนะคะคุณแม่ค่ะก็จะเป็นลายแบบว่ารวมซาริโอนะคะพูดไม่ถูกคือชอบใส่นี้แต่เนี้ยคือแบบว่ามันกันกระแทกดีมากตกแล้วโทรศัพท์ไม่แตกเลยอันที่สองนะคะก็จะเป็นลาย Toy Story นะคะทุกคนอันที่สามนะคะก็จะเป็นลายแบบว่าน่ารักคิคุโนเนะดำตัดด้วยแบบว่าเสียไข่ปะคุณแม่เออน่ารักมากนี่ก็ได้มาจาก Shopee นะราคายี่สิบบาทอันที่สี่นะคะก็จะเป็นลายน้องหมานะคะคือเนี้ยดีเหมือนกันดีเหมือนกับลายนี้เลยแล้วก็อันที่ห้านะคะคือแบบว่าเพิ่งจะได้มาสดๆใหม่ๆจากแอปสีดำ TikTok นะคะคือแบบว่าเป็นแบบ polka dot น่ารักมากตอนนี้คือใส่คือเห่อะมากเออก็ขอจบการรีวิวเคสสิบอันดับที่ใส่บ่อยมากที่สุดนะคะก็มีประมาณนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย。